อยากจะเป็นคำพยานนะคะ เมื่อก่อนชมพู่เคยผูกพันตัวที่ไบโรแมนนะคะ แล้วก็ได้ออกไป สร้างคริสตจักรกับพี่เลี้ยงท่านหนึ่งอะค่ะ แล้วคราวนี้เหมือนแบบมันไม่ราบรื่นนะคะ แล้วก็ตอนนั้นหนูสับสนมากเลยว่าจะเดินกับพระเจ้าแบบไหน จะเดินยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีโอกาสได้เข้าคอร์สของอาจารย์ของดาเนียลอดัมอะค่ะ แล้วอาจารย์ก็ได้เผยว่าให้กลับมาที่นี่ ทั้งๆที่อาจารย์ไม่รู้ว่าหนูอะไม่ได้อยู่ที่ไบโรแมนแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พอได้กลับเข้ามา ไม่นานนะคะ ช่วงนั้นน่าที่อาจารย์ดาเนียลมาน่าจะเป็นช่วงตุลา 2022 แล้วหนูตั้งท้องอะค่ะ วันที่ 27 ตุลา คือหลังจากที่อาจารย์ดาเนียลเผยเลย แล้วคราวนี้หลังจากที่อาจารย์ดาเนียลเผย พระเจ้าก็อวยพรให้มีงานนะคะเพชรเงินล้านเข้ามา แล้วก็หนูก็ได้อธิษฐานว่าอยากให้สามีของตัวเองค่ะ เติบโต แล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจเขาจริง ๆ ตอนนี้ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า สามีของหนูก็รับใช้พระเจ้า แล้วก็รักพระเจ้าแบบสุดใจเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ สามีของหนูอะค่ะ เขาจะฟังอาจารย์เอท่านเดียวเลย คนอื่นแบบเตือนก็ไม่ฟังอะค่ะ แล้วก็เลยแบบขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสย้ายมาอยู่ไบซีดก็ตอนนี้ก็ชีวิตของหนูกับสามีก็ดีขึ้นนะคะ แรก ๆก็เรามีปัญหาในเรื่องการเงิน แต่เราก็พยายามสัตย์ซื่อในการถวาย
เผื่อพี่น้องเพิ่งจะรู้จักอาจารย์แดเนียลเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วท่านมาเมืองไทยหลายครั้ง ก็คือว่าจริงๆแล้วชมพู่กับเอ็กซ์เนี่ยอยู่ในการดูแลของอาจารย์เอตั้งแต่แรกในตอนที่เราอยู่ Bright Romance แล้วอยู่ๆน้องก็ลาเราไปเปิดคริสตจักรแล้วก็ไปอวยพรน้องแต่ว่าจริงๆแล้วการเปิดคริสตจักรก็อยู่ในพระคุณของพระเจ้า แล้วก็อยู่ในได้หลายเรื่องอะกว่าที่คริสตจักรเติบโตได้ ก็เตือนไม่ได้เยอะเพราะว่าเขาออกไปแล้วแต่ได้แค่อวยพร แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาโผล่เข้ามาในงานได้อย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วงานมันเป็นงานปิด มันเป็นงานของ Bright Romance เท่านั้น อยู่ๆก็สปอตไลท์ก็ส่องไปที่เขาแล้วอาจารย์แดเนียลก็เผยเขาว่าเธออยู่ผิดที่ ก็ร้องไห้โฮ แล้วเราก็แบบใครอะชมพู่เหรอ ก็แบบว่า ก็อาจารย์บอกว่าให้เขาอะออกมาแล้วกลับบ้าน ปรากฏว่าพอเขากลับมาปุ๊บ สามีของเขาก็อยู่ในการเติบโตกับพระเจ้า แล้วก็ประมาณ1สัปดาห์ต่อมาเขาตั้งครรภ์เขาถูกเผยประมาณวันที่ 20 หรือ 21 ตุลา พอ 27 ตุลาเขาตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์และการต่อสู้ของชมพู่ในขณะที่เราดูแลเขามันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาก็จะมีอารมณ์หญิงอะ หนูไม่มีเงินหนูไม่พอ คือเขาจะดราม่ามาเยอะมาก แต่มันคือคำอธิษฐานของเขาว่าเขาอยากให้สามีเขาเติบโต พอเขาเริ่มต้องถอย step ออกมาจากการเป็นผู้นำเรื่องการหาเงินต้องมาเป็นแม่ ต้องตั้งครรภ์ทำให้เอกต้องเติบโตขึ้นใน การหาเงินเนี่ยแหละเป็นคำอธิษฐานของเขาเอง ก็เลยกำลังจะขมวดให้ฟังว่าเขา ได้รับการเผยและเชื่อฟังการเผยแล้วอยู่คริสตจักรที่ถูกที่แล้วสามีของเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงและเติบโตนะคะต่อไปคำพยานการเงิน
เราไม่ได้สัตย์ซื่อ บางเดือนเราก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราก็เงินพระเจ้าก็เหมือนกันเราก็ แกล้งลืมไม่ได้ถวาย แต่วันนี้ ภรรยาก็หนุนใจตลอดว่าถึงเราจะมีเราก็ถวายถึงเราไม่มีเราก็ถวาย จนวันหนึ่งครับองค์ก็ได้ตอบคำอธิษฐานผมซึ่งก่อนหน้าที่เราอยู่กรุงเทพเรามีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งก็ประมาณหลายแสน ซึ่งก่อนที่ผมจะไปรับใช้ผมก็ วางทุกสิ่งทุกอย่างความกังวลไว้ที่พระองค์ วันที่เราเดินทาง ทางสินเชื่อก็โทรมาว่า เรา จะทำสัญญาให้คุณใหม่คือ จ่ายหนี้แค่ครึ่งเดียว ทั้งหมด ขอแค่ครึ่งเดียว
สินเชื่อโทรมาเอง
ครับ
ขอบคุณพระเจ้า
ซึ่งปกติเราจ่ายระดับหมื่นต้นๆแต่เขาจ่ายแค่หลักพันก็คือ ไม่เกิน ครึ่งหมื่นก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อีกเรื่องนึง ซึ่ง เดือนที่ผ่านมาเรามีครูเสด2งาน ผมก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรอจ่ายค่าโน่นค่านี้เยอะแยะมากมาย ผมก็ตัดสินใจที่จะโอเคเราไปแค่งาน ที่เชียงรายงานเดียวพอแต่ในใจผมอยากไปทั้ง2งาน ผมก็เลยบอกภรรยาว่าเดี๋ยวเรา ไปทั้ง2งานนั่นแหละไม่เป็นไรแต่ค่าใช้จ่ายวางไว้ก่อนแต่ในความในใจก็มีความกังวล พอหลังจบแคร์ก็มีการประชุมผู้รับใช้หรือใครที่จะไปแล้วก็นี่มานั่งอยู่ฝั่งคนที่ไปเลยด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แล้ววันที่ไปกระซิบอาจารย์ผมอาจจะไม่ได้ไปนะครับเพราะว่ากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าก็อวยพรผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปแล้ววันนั้นเองงานกำลังเคลื่อนก็เลยจะจบไปแล้วประมาณนั้นเป็นห่วงลูกก็เลยโทรถามภรรยาว่าลูกเป็นไงมั่งภรรยาก็บอกลูกว่าลูกหลับแล้วแล้วก็ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะเรียบร้อยหมดเลยนะไม่รู้ใครโอนเงินเข้ามาเกือบ หลัก 20,000 ขอบคุณพระเจ้า
ไม่รู้ใครโอนมา 20,000
ก็ ขอบคุณพระเจ้า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ที่เราจะ เลือกที่จะยอมจำนนเลือกที่จะเชื่อฟังผู้นำเลือกที่สัตย์ซื่อในการถวายแล้วก็วางภาระของเราไว้ที่พระองค์แล้วก็อยากจะหนุนใจคนที่แบบอยากไปรับใช้ อะไรเงี้ยก็ขอให้ที่รับใช้ด้วยใจจริงๆแล้วก็วางกับพระองค์จริงแล้วพระองค์จะดูแลพระองค์จะอวยพรและพระองค์จะเลี้ยงดูครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา